เมื่อซันกะเปิดกล่องชุดคอสเพลย์ hinako จาก Silent Hill ช่วงฮาโลวีนกระแสเกมนี้คือมาแรงมาก แล้วซันกะจะพลาดได้ไงอะเปิดกล่องออกมา มาเริ่มรีวิวที่ตัวหน้ากากก่อนเลย เป็นแบบ 3D ปริ้นรายละเอียด detail คือสวยมาก และกลิ่นคือมีความเหมือนไม้ หรือเราคิดไปเอง ซันกะสั่งมากับร้านนี้คือเก็บรายละเอียด detail ได้ดีมากๆเลยนะคะ มีความเส้นลงเส้นเลือดทำออกมาเป๊ะเหมือนไม้แกะสลักเลยอะไม่พอซันกะสั่งดอกไม้ฮิกังบานะสีแดงมาด้วยค่ะ เป็นแบบกิ๊บติดผมติดชุดได้หมดเลย จะได้เหมือนกับ hinako เวอร์ชันกำลังแปลงร่าง และต่อมาที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดนักเรียน หาซื้อยากมากตั้งแต่กระแสเกมนี้มาจะไปร้านไหนก็หมดสต็อกหมดเลยอะผ้าพันคอใส่แล้วซันกะนึกถึงสมัยเป็นเนตรนารีเลยค่ะ ตัวเสื้อเองงานผ้าก็ไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ กระโปรงก็มีทั้งแบบซิปและแบบเอวยางยืดในตัว และบังเอิญซันกะมีวิกผมสั้นสีดำอยู่แล้วด้วยค่ะ ใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนียนคอได้อยู่นะ สุดท้ายท้ายสุดท่อแป๊บอาวุธประจำตัว hinako
อย่าบอกพ่อนะว่าซันกะขโมยจากในบ้านมาแต่งคอสเพลย์
เดี๋ยวเอาไปโมพ่นสีอีกหน่อยก็เป็นเหมือนในเกมแล้วค่ะ ในส่วนของถุงเท้าและรองเท้าซันกะก็บังเอิญมีอยู่พอดีเลย
แต่ซันกะลืมถ่ายไว้เป็นแบบเอามาเนียนแต่งได้
แต่อย่าเพิ่งดราม่ากันนะว่าชุดไม่เหมือนต้นฉบับ มันก็แค่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นธรรมดา เดี๋ยวคลิปหน้าซันกะพามาโมชุดคอสเพลย์ให้เหมือนกับในเกมกันค่ะ รอติดตามชมได้เลย